บ่ได้ว่าสิไปไสมาไสนะ
มามามามีหลามามา
มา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 
มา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 
ทำถ่ายให้น้องยาซื่อ
มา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 
มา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 
มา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 
มื้อเช้ามันกินหลายบ่เขา
น้ำหวาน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 ชอบกินข้าว
หลายเบิดถ้วยพุ่นแหล้ว เบิดถ้วยเลย
น้ำหวานชอบกินข้าว
ฮึว่าซั่น
อืมอืมอืม
ป้าดเขาบ่ทันปากดีเนาะ
ถ่ายวิดีโอพอแล้วตา
อืม
พอแล้ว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  น้องคือไห้
เอาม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 ึงระเบาดู
ตั้งน้ำใส่
เอาเอา
เอาบ่ยอมอีกว่าบักพก
ทำหยังอีก
เอา
เป็นบ้าอะไรกัน
เอาจังซั่นโลดว่า
พอแล้ว ย่อมยังเรียนไว้
โอ้แต่บางเรื่องสีแดงจึงคือวันนี้
ดีแล้วย่อมซ้ำนั่นละมันกะสิเอาสีนี่ละ
อืม
มันก็อยากได้สีทองนี่ละ
ไปเฮ็ดเครื่องเดียวติ
เอาลูกเอา มันหิวเขานะตัว
หิวเขา
ลูกเจ้าหิวเขา เอาเอา
แม่ป้อนข้าว
อ้าย
เอาน้ำใส่บัดนี้
นี่สีเนี่ยได้อยู่แต่ว่ามันข้างขอบมันเป็นสีดำได้ป่ะ
หลังจากกินข้าวแล้วน้ำหวานก็สิลงเล่นน้ำ
มันเลยที่หลังหมูเนาะ
ไม่เป็นที่อ่ะ
ปากมันแห้งก่อน
เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่ยังมาคุ้นไหวน้ำ
โอ้มีจากว่าผมก่อน
มาคุ้นไหวน้ำเพิ่น
เจ้าของบอกเขาอยังซั่น
ยัง
เอาลูกเอา
มันครบ30 นาทีเลย
มันมึงไปสาวหวยอีกบักรุ่นคนนั้นยังสิขึ้นคัก
อ้ำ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 หวานกินข้าวแล้วเอา
มันสิบางออกบางออกแล้วเนาะ
เอาเอาเออเออ
ปานฝรั่ง
เอามามามาโอ้เอากินกิน
นี่มันทั้งอย่างนอนนู่นเดี๋ยวเบิ่ง
มันสิสำลักเลย นั่น
นั่นนั่นนั่นโอ้อ่ะเต้เต้เต้อ่ะหนึ่ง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 
วันเอี่ยมแล้วบ่นะ
โอ้อ่ะนู่นนู่น
อีหละเอี่ยมแล้วอีหละเอี่ยมแล้ว
ตาเอตาเอ
เขาจะเอาย่อยไว้
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนโอ้
อย่าอ้วก
อารมณ์ไม่ดี
โน้เป็นหยังดอก
แม่มึงกล่อง
บ่ฮู้ดอกว่าไทยลูก
เอาลูกอ่ะอ่ะจ้าจ้าจ้า จ้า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 นี่ดูนี่ดูนี่มันสีแดงเหมือนกันนี่
เออ
ดูนี่มันสีแดงเหมือนกันเหมือนกับในรถเราไหม
แซ่บบ่หนูแซ่บบ่
ฮะ
กินได้หลายแล้วสิได้ไงเร็วๆอีหล่ะแล้วมันเก่งเด้อเก่งเถอะเด้อ
มันสีแดงเหมือนกันเหมือนกับในรถเราไหม สีแดงเหมือนกันไหมมันสีแดงเหมือนเด็กหัวโล้นไหม
เก่งเถอะเด้ ออีหล่าน้อย
สีแดงเหมือนกันเหมือนเด็กในรถไหม
บ่อนเร็วหลายไหลบ่ทันลีแลลีแลติ
อืม
แซ่บคักบ่ลูก เร่งสปีดคักแท้เนาะบ่เร่งกันเลย บ่ทันมันก็ให้ติ
อืม
ยอมจังยัง
โอ้4:30
อ้าว ยังไม่
แม่นเขาได้ตื่นหวะ
เอาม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 า
ตื่นละตื่นแล้ว
เอาเร็วเร็ว
ไป
ตื่นแล้ว
เร็ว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 
ก่อนนะ
ตื่นละ
เอาเร็ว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  อืม เออเออเออ
ตามไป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 
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
เร่งสปีดครับพ่อน้องฟ้า
ขันมา
ว่าไงไม่ได้กินท่าน
เอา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  เอาเอาเอา
ขันเด้อ
โอ้อร่อยบ่
บ่อิ่มโอ้
วันนี้พ่อทำใส่ไข่ให้ด้วยบ่
ตบตบตบเดี๋ยวบ่อิ่มซะ มื้อจังกินใหม่นะหนูเนาะ
เอาลูกอ่ะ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 
แม่ไปตักกินช้อนหนึงพุ่น
แม่ไปกินของหนู
<laughs> ย่านแต่ ให้มันเหลือกินลูกมันค่อยกินซั่นดอกเจ้าของฟ้าวไปกินย่านกินบ่เบิด
เอาลูกอ่ะอ่ะ อย่ามันบ่เหลือ อย่ามันเหลือ
บ่อยากกินที่หลังอีหลาบ่ แม่ชิมก่อนว่ามันเบื่อบ่ว่ามันขมบ่
อ่ะอ่ะอ่ะคำสุดท้าย
แม่ว่าแซ่บอยู่แม่ก็เลย ผมแง่ตา
อ่ะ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  แต่บ่ตัวลูกบ่อิ่มเขา
เฮ้ย กินข้าวบ่อิ่ม
ปาดโธ่เก่งแล้ววะ
ก็ว่าเกือบเต็มถ้วยเว้ย
ย่านแต่มันกินบ่เบิดเขาละเก่งแท้ เขาละเก่งแท้เนาะ พุ่นน่ะยมยับยมยับอยากกินนมอีก กินว่าตีสองบ่พากินอีกวะ
อ้ำ
กินน้ำหลายๆอืดขึ้นในท้องก็แซ่บดอกลูกอิ่มอยู่ เขากำลังเจริญอาหารกำลังใหญ่เป็นสาวเนาะอีหล่าเนาะ
เบิ่งมันสิเอาตีนมันเหยียด จะไว้แอนแดงแทง <laughs> โอ้มันกึ่ง
เขาแซ่บ เขาแซ่บเด้เขาแซ่บพุ่นน่ะ
มันกึ่งตีนตัวน่ะ <laughs> มันกึ่งไงขามันแข็ง
โอ้
เขาแซ่บเขาแซ่บ
เดี๋ยวเบิ่ง
ไปทิ้งขยะ
พอแล้วลูกพอแล้วอีหล่าพอแล้ว
พอแล้ว
เสร็จแล้วเก่งจังเลยอ่ะเก่งจังเลย
เอาสิกันนี่
ไอ้จิบ
ดึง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  งอกออกขึ้นซะ
โอ้
อารมณ์ดีละ